สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้นะคะ ก็มีแนวทางมาฝากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอาบรรยากาศตอนเช้านะ ตอนนี้อยู่โนนกกค้อนะคะ ก็เป็นนาที่จ๋าทำนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะจ๋าอยู่ที่นาข้าวนะคะ เมื่อวานดำ เมื่อวานนี้นะคะ ไม่มีไม่มีแบบว่าโอ้ไม่มีใครอยากได้ความรักจากจ๋าเลยนะ คือไม่มีใครมานะคะอ่ะวันนี้นะคะ ถ้าใครมาช่วยดำนานะ รักเต็มที่เลยสุดหัวใจเลยนะคะ รักแบบโอ้โหทุ่มเทเลยนะคะ คือนะคะ อันนี้นะคะคือน้ำท่วมนะคะ ตอนแรกก็ทำนาหว่านแหละน้ำท่วมแล้วคราวนี้มันก็เลยเออเปลี่ยนนะคะ มาทำนาดำเนาะก็เสียตังค์ซื้อก้าหน่อยนะคะ อันนี้นะคะบรรยากาศข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นภูเขานะคะ จะเป็นภูเขาคืออ่า ถ้าอยู่ตรงนี้นะคะ จะมองเห็นหมดเลยนะคะ เขานะคะ ก็ตอนนี้นะคะตั้งกล้องไกลนะคะ ก็จะดูแบบ แบบว่าขอดูแบบชัดๆนะคะ ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหุ่นตอนนี้นะคะ ลงไปห้ากิโลนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็เหลือเหลือเหลือรอรอรอแบบว่าปั้นหน้าท้องอยู่นะคะ คืออันนี้นะคะจะเป็นโนเอ่อที่โนนกกค้อนะคะ ที่นาจ๋าเขาจะเรียกว่าโนนกกค้อใช่ไหมแล้วข้างหลังอ่ะเออมันจะมีเขาล้อมรอบเลยนะคะ จะเป็นแบบตอนนี้บรรยากาศแบบอึมครึมอ่ะนะคะ เดี๋ยวฝนตกนะ แนวทางวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อน่าลุ้นอ่ะ ก็ให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวจ๋าจะจับให้ทั้งหมดเลยเจ้าที่แบบ ให้มาเด็ดๆดังๆอะไรเนี่ยนะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะดำนากันนะคะอ่ะเดี๋ยวจ๋าจะให้ดูบรรยากาศล้อมรอบของโนนกกค้อก่อนนะคะนี่นะคะจะเป็นอ่าป่ากระหล่ำนะคะ
อ่ะอันนี้
อันนี้ก็จะเป็นของจ๋ากับพี่ชายนะคะทำช่วยกันแล้วนะคะ อันนี้จะล้อมรอบนะคะ ล้อมรอบด้วยภูเขาเนาะ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะบอกว่าเร็วไป อ่ะอันนี้นะคะอ่ะที่เห็นน้ำอยู่นะคะ จะเป็นที่นาจ๋าเองนั่นแหละนะคะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่ชัดเดี๋ยวปรับกล้องอ่ะ มันมันจะอึมครึมหน่อยเนาะเพราะว่าอ่ามันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร มันตอนเช้าอ่ะเช้าจัดเลยนะคะ ฝั่งโน้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าฝั่งโน้นถ้ามองจากตรงนี้จะเป็นอ่าทับเบิกนะคะ มองไม่เห็นเจดีย์นะ ถ้าทะเลหมอกอ่ะถ้าขึ้นไปตอนนี้จะเป็นทะเลหมอกแล้วนะคะอ่าตรงโน้นจะเป็นทับเบิก ส่วนตรงนี้นะคะอ่าจะเป็นเขาค้อนะคะ คือจะเป็นอ่าวัดผาซ่อนแก้วถ้าถ้าหากไม่มีหมอกเราจะเห็นเห็นหมดเลยว่าวัดผาซ่อนซ่อนแก้วอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยกังหันลมก็เห็นนะคะ อ่าอันนี้บรรยากาศนะคะ ที่นนท์กขอใครที่อยากมาเที่ยวนะ เออเดี๋ยวมาได้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดำนาแล้วก็มาดูแนวทางกันนะคะ
ค่ะสำหรับนะคะแนวทางในวันนี้เนาะจะมาเริ่มกันที่ของเลขคนในนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาวันที่ สิบหก กรกฎาคมเนาะอาจะเป็นชุด สาม ตัวนะคะ จะเข้า เจ็ดสองห้า กับ เจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ ก็คือแนวทางนี้จะเห็นอยู่นะ แต่จะไม่ได้ลงให้ต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะมางวดนี้นะคะ เจอแล้วก็เอามาลงได้เลยนะคะ เลขคนในเช่นกันวันที่หนึ่งอ่า สิงหานะคะก็ลองเอาไปดูเนาะอ่ะศูนย์สี่แปดนะคะสี่เก้าสามหกสามศูนย์เนาะสองตัวนะคะศูนย์สี่ สี่เก้าสามศูนย์แล้วก็หกสามนะคะเลขมาแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะต่อมานะคะจะเป็นของกุยสอเก้าเนาะเลขวิ่งล่างล่าง โอ้พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะงวดวันที่หนึ่งสิงหาเนาะหกนะคะตัวเดียวเลยใครชอบเลขวิ่งนะคะแต่ตัวเน้นอยู่ที่ห้าหกนะอ่าสามหกแปดหกก็เบิ้ลระวังที่หกหกนะคะไปหาซื้อล็อตเอาไว้นะคะ แอดมินเนาะจัดไปนะคะศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดห้า สามชุดนะให้ไปหาซื้อล็อตเอาไว้ติดไว้ละกันนะคะเอาไว้ลุ้นเนาะก็ไม่แน่นะว่าเลขเก่าจะมาหรือเปล่าศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาเจ็ดศูนย์ใช่ไหมคะสำหรับแอดสอเมืองชัยนะคะเด่นล่างเลยนะคะอ่าหลักสิบล่างเนาะจะมาที่แปดกับเก้าใช่ไหมคะแต่ถ้าจะเน้นเลยก็คือเก้าใช่ไหมอ่าเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้าแล้วก็เก้าหกนะคะแล้วตัวเน้นจะเน้นที่เก้าสี่กับเก้าห้าเนาะตัวอยู่ในวงกลมนะอันนี้เก้านะคะเก้ามานะ ต่อมาถ้าใครถามถึงหรือลั่นสนั่นเมืองเนาะชุดสิบหกตัวนะคะอ่ะสิบหกชุดไม่ใช่สิบหกตัวเนาะสิบหกชุดกำลังดีเลยนะคะอ่าทั้งหมดนี้นะคะมาดูตรงที่วงให้นะจะมีห้าหกนะคะแปดหกแล้วก็แปดแปดสามชุดนี้นะคะอันนี้คือหรือลั่นสนั่นเมืองจะอันนี้จะให้ดูทั้งหมดสิบหกชุดใช่ไหมคะแล้วนะคะตัดเหลือสามชุดนะสามชุดจะมีห้าหกนะคะ แปดหก แปดแปดนะคะสามชุดนะล่างเน้นๆเลยนะคะเป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะสำหรับชุดลือลั่นสนั่นเมือง ต่อมานะคะอ่าล้านทองหนึ่งสิงหาคมหกสี่นะคะบนเม็ดเดียวอันนี้ของของชุดบนนะคะหกเจ็ดห้านะหกเจ็ดห้าเม็ดเดียวนะคะชุดสามตัวแล้ว ถ้าชุดสองตัวนะคะชุดสองตัวล้านทองนะคะล่างเม็ดเดียวอ่ะเมื่อกี้นะคะจะเป็นบนเม็ดเดียวอันนี้ล่างเม็ดเดียวนะคะห้าหกนะ ห้าหกตัวเดียวแล้วถ้าชุดนี้นะซื้อหวยยังโยมนะคะห้าหกสอง หกสองเจ็ดเนาะหกสองสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามก็ระวังห้าหกแล้วกันนะคะตัดให้หมดนะ อ่าสำหรับนะคะแอดยาใจมหาเฮงนะงวดที่ผ่านมานะคะจะวิ่งรูดเจ็ดนะคะลองสองใช่ไหมงวดนี้นะคะวินเจ็ด ห้า สี่ หกใช่ไหมคะแล้วก็เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หก ห้า สี่ ห้า หกแล้วก็สี่ หกเนาะ อ่าต่อมานะคะเลขมีที่มานะคะหาซื้อล็อตไว้ก่อนแม่จะจุดธูปอ่ะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะสองหกห้านะคะสองหกกับหกห้านะสองตัวนะคะสองหกกับหกห้าระวังสองห้าด้วยละกันแต่มันออกไปแล้วอะเออนะ ชุดนี้นะคะจะเป็นของแอดเกษมนะคะ ซึ่งบนหางเดียวอ่ะให้เน้นที่แปดสี่หนึ่งนะคะให้แปดสี่หนึ่งเนาะอ่ะอันนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะชุดเต็มทั้งหมดนี้นะคะก็จัดได้แต่ถ้าจะเป็นชุดเน้นเลยตัวเดียวจริงๆนะคะนั่นก็คือแปดสี่หนึ่งเท่านั้นนะคะตัวเน้นก็เยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ตัวเต็มก็เยอะเหมือนกันเนาะ อ่ะต่อมานะคะแอดหนึ่ง ล่างตรงๆนะคะแอดหนึ่งเนาะให้มาเน้นที่ห้าสี่อันนี้นะคะชุดนี้จ๋าก็ลงไปให้แล้วนะคะในคลิปก่อนเนาะแต่ว่าให้เน้นห้าสี่ใช่ไหมแต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆดูที่ตัวรองด้วยเนาะคือตัวรองตัวกันน่ะมันจะติดอยู่ที่ห้าหกเนาะอ่ะจ๋ามาจับชนให้นะคะอ่ะถ้าชนนะคะในที่สุดเนี้ยนะคะของตัวเลขทุกแนวทางทั้งหมดนะจ๋าจะจับชนได้อยู่ที่ห้าหกหกห้านะคะห้าหกหกห้าเนาะหางเดียว แล้วถ้าเพื่อนๆไปหาซื้อรถก็ติดไว้เลยนะคะต่อมานะคะอ่ะตัวติดนะคะติดไว้บ้างเผื่อบุญหล่นทับเนาะ คือจ๋าก็ไม่อยากบอกว่าแนวทางนี้มาจากไหนแต่ก็อยากให้ซื้อไว้นะคะนั่นก็คือ หกศูนย์เนาะแปดศูนย์แล้วก็หนึ่งสองศูนย์นะอันนี้นะคะให้อยากให้เพื่อนๆเนาะติดไว้เอาไว้ลุ้นกันในงวดวันที่หนึ่งสิงหาเนาะมีลอตเตอรี่ก็ให้จับจองกันได้เลย สำหรับนะคะแนวทางนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดำนากันก็ เพิ่งเพิ่งจะดำนะคะตั้งแต่แบบโอ้จะสี่สิบแล้วนะจะอายุสี่สิบแล้วก็จะแบบโอ้ยังยังเพิ่งจะเคยดำนานะคะคือ วันนี้นะคะใครที่รอแนวทางนะคะโอ้ยตาย ใครที่รอแนวทางนะคะก็คือว่าเดี๋ยว จัดให้แบบยาวเลยนะคะเพราะว่าแนวทางนะคะมาก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเยอะแล้วนะคะอันนี้จะเป็นก้านะคะที่ได้มานะ ใครที่ อยากมาช่วยมาได้เลยนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกปวดหลังมากเลยเมื่อวานนะคะเมื่อวานปวดหลังมากเลยก็เดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จะลงดำนาแล้วอ่ะแล้วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะเป็นกำลังใจในช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะอาจจะไม่สวยนะคะไม่เก่งแต่ก็ รักทุกคนนะคะขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ที่อยู่ที่ไทยนะอะไรถ้าบอกว่า เอฟ ซี ที่เพชรบูรณ์อะอยู่ตรงไหนนะคะอ่ะบ้านจ๋านะคะจะอยู่ที่สักหลงนะคะแต่ว่าบ้านบ้านจริงๆเลยจะตั้งอยู่ที่วังล่องนะ เอฟ ซี ที่อยู่ลมสักนะคะคือ เออถามมาเยอะนะคะก็เดี๋ยว ไม่ค่อยออกไปนะคะ กลัวโควิดนะ ก็ถ้าเจอที่ไหนก็ทักได้นะคะจ๋าจะชอบแบบลอยๆลอยๆไปใกล้ๆมอๆแถวแถวแถวนั้นแหละนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะคะว่าจะไปน้ำดุกนะคะ น้ำดุกปากดุกบ้านติ้วนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวนะ ไปหากิน <laughs> อยากกินทอดกล้วยนะคะ ชอบทอดกล้วยมากอ่ะเดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะ จับตัวเลขให้แล้วก็เอาไปหาซื้อลอตกันนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับวันนี้ใครชอบบรรยากาศก็เดี๋ยวมาดูคลิปหน้านะคะ ว่าจ๋าจะพาทำอะไรเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ